คุณกำลังฟัง สวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์
มาติดตามเรื่องของการลงพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะของท่านรองนายกรัฐมนตรีนายโสภณ สารัมเมื่อวานนี้นะคะที่ท่านได้มาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะคะแล้วก็ให้กำลังใจในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาฟื้นฟูหลังเกิดเหตุอุทกภัย Big Cleaning ค่ะพร้อมกับมอบถุงยังชีพแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่นะคะ ที่มูลนิธิศูนย์กลางอิสลามเพื่อพัฒนายะลาหมู่ที่สามเทศบาลเมืองสเตงนอกนะคะก็มีนายอำนาจชูทองนายก้องสกุลจันทราชนายมูฮัมหมัดสันติพิมุกรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยเลขาธิการสอบต.นายกเทศมนตรีเมืองสเตงนอกหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ร่วมให้การต้อนรับนะคะซึ่งในเขตเทศบาลเมืองสเตงนอกค่ะได้รับผลกระทบจากอุทกภัยนะคะตั้งแต่ สิบเก้า พฤศจิกายนก็ส่งผลให้พื้นที่ สิบสาม หมู่บ้าน หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดสิบเก้า ครัวเรือนค่ะได้รับความเสียหายโดยเฉพาะเส้นทางคมนาคมแล้วก็ระบบสาธารณูปโภคที่ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างค่ะโดยเทศบาลเมืองสเตงนอกนะคะดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นอย่างเร่งด่วนค่ะทั้งเรื่องของการเปิดศูนย์พักพิงชั่วคราว สิบ แห่งการจัดตั้งโรงครัว สิบสอง แห่งเปิดลงทะเบียนขอรับการเยียวยาจากน้ำท่วมนะคะระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด ธันวาคมนี้ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะก็ยังมีการมอบถุงยังชีพจำนวน หนึ่งพันสามร้อย ชุดนะคะให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมรวมไปถึงเยี่ยมชมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลยะลาลงพื้นที่ให้บริการตรวจรักษาเบื้องต้นแก่ประชาชนค่ะแล้วก็ยังได้เยี่ยมชมจุดลงทะเบียนขอรับเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยเพื่ออำนวยความสะดวกนะคะแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบให้สามารถเข้าถึงสิทธิ์และก็สวัสดิการภาครัฐได้อย่างรวดเร็วค่ะซึ่งท่านรองโสภณก็ได้กล่าวค่ะว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้เพื่อรับฟังปัญหาของประชาชนแล้วก็ติดตามการบริหารจัดการน้ำท่วมในจังหวัดยะลาค่ะพร้อมกับชื่นชมการทำงานของทุกหน่วยที่รับมือได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ย้ำว่ารัฐบาลค่ะเตรียมมาตรการเยียวยาผู้ประสบน้ำท่วมนะคะซึ่งจะประกาศอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ